เมื่อฝูงซอมบี้บุกเข้าสถานีรถไฟ จะมีใครรอดชีวิตไหม เรื่องราวเริ่มต้นขึ้น เมื่อรถบรรทุกคันหนึ่งขับผ่านเขตกักกันโรค คนขับจอดให้เจ้าหน้าที่เข้ามาฆ่าเชื้อบนรถ เขาถามว่ามีอะไรเกิดขึ้น เจ้าหน้าที่จึงตอบว่า มีการรั่วไหลของแก๊สเล็กน้อยจากเขตเทคโนโลยีชีวภาพ แต่ไม่ต้องกังวล คนขับจึงขับรถต่อไป ขณะหยิบโทรศัพท์ที่กำลังดังขึ้น เขาละสายตาจากถนนชั่วขณะทำให้พุ่งชนบางสิ่งเข้าอย่างจัง เมื่อลงไปดู จึงพบว่าเขาเผลอขับรถชนกวางตัวหนึ่งจนมันตายทันที เขาเลยรีบขับออกไปต่อ แต่แล้วสิ่งที่น่าตกใจก็เกิดขึ้น กวางตัวนั้นกลับฟื้นขึ้นมาอย่างน่าเหลือเชื่อ ชายคนนี้ชื่อว่าซออู เขากำลังโทรศัพท์คุยงานกับลูกค้าที่บริษัทก่อนจะสังเกตเห็นรายงานข่าวว่า ปลาจำนวนมากตายอย่างลึกลับในอ่างเก็บน้ำ หลังเลิกงาน เขาติดต่อไปหาอดีตภรรยา เพื่อบอกว่าจะพาลูกสาวไปพบเธอตามที่สัญญาไว้ เมื่อกลับถึงบ้าน เขาจึงพูดคุยกับลูกสาวที่ชื่อว่าซูอัน โดยบอกว่าในวันพรุ่งนี้เขาจะพาเธอขึ้นรถไฟไปหาแม่ แต่ระหว่างที่กำลังขับรถไปยังสถานีรถไฟ เขาก็เกือบขับไปชนกับรถฉุกเฉินของเจ้าหน้าที่กู้ภัย และรถตำรวจที่ดูเหมือนกำลังรีบมุ่งหน้าไปยังที่เกิดเหตุอย่างเร่งด่วน ที่สถานีรถไฟ พนักงานขับรถไฟ และพนักงานบริการต่างก็เตรียมความพร้อมสำหรับการเดินทาง ผู้โดยสารจำนวนมากทยอยขึ้นรถไฟขบวนนี้ รวมถึงซออูและลูกสาวของเขา ในจังหวะที่รถไฟกำลังจะเคลื่อนตัวออกจากชานชาลา ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งพรวดเข้ามาในขบวน ดูเหมือนเธอจะได้รับบาดเจ็บอย่างหนักที่ขา บาดแผลของเธอนั้นดูเหมือนรอยกัดอย่างชัดเจน ในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่รถไฟได้รับแจ้งว่ามีชายแปลกหน้าแอบขึ้นมาในขบวน โดยไม่ได้รับอนุญาต และตอนนี้เขากำลังหลบซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำ ด้วยความอยากรู้อยากเห็น สูอันจึงเดินไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น ชายคนนั้นเอาแต่พูดซ้ำๆอย่างตื่นตระหนกว่า ทุกคนตายหมดแล้ว พวกเขาตายหมดแล้ว ทันใดนั้น ผู้หญิงที่มีแผลถูกกัดก็ล้มลงกับพื้นอย่างแรง ก่อนที่เธอจะเริ่มมีอาการชักเกร็งรุนแรง เจ้าหน้าที่ประจำขบวนรถไฟ รีบแจ้งรถพยาบาลโดยด่วน ขณะเดียวกัน ซออูที่กำลังหลับอยู่ก็ตื่นขึ้นมา และพบว่าลูกสาวของเขาหายตัวไปจากที่นั่ง ขณะที่ผู้โดยสารคนอื่นๆกำลังจดจ้องไปยังหน้าจอโทรทัศน์ที่รายงานข่าวเหตุการณ์ประหลาดที่กำลังเกิดขึ้นทั่วประเทศในขณะนี้ ในเวลาเดียวกัน ซูอันก็เดินไปที่หน้าห้องน้ำและกำลังจะปิดประตูเพื่อเข้าไปข้างใน แต่ในตอนนั้นเอง หญิงสาวที่ถูกกัดเมื่อครู่ก็ลุกขึ้นยืนอย่างรวดเร็ว ร่างกายของเธอบิดเบี้ยวผิดธรรมชาติ ก่อนจะแปลงร่างเป็นซอมบี้อย่างสมบูรณ์ พนักงานรถไฟที่อยู่ใกล้ที่สุด ถูกเธอพุ่งเข้ากัดโดยไม่ทันตั้งตัว จนเกิดเหตุการณ์ชุลมุนขึ้นในทันที เมื่อซอมบี้เริ่มจู่โจมและกัดผู้โดยสารคนอื่น ผู้คนจึงแตกตื่นวิ่งหนีกันจ้าละวัน พนักงานชายคนหนึ่งตะโกนบอกทุกคนให้รีบอพยพออกจากโบกี้โดยด่วน ในขณะเดียวกัน ซอกอูที่ยังคงตามหาลูกสาวก็เริ่มสังเกตว่ามีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นในขบวนรถไฟด้านหลัง เขาเห็นผู้โดยสารที่ถูกกัด เริ่มกลายร่างเป็นซอมบี้ โชคดีที่เขาเห็นซูอันเดินออกมาจากห้องน้ำพอดี เขาจึงรีบคว้าตัวลูกสาวไว้ แล้วพากันวิ่งหนีสุดชีวิต ฝูงซอมบี้เริ่มวิ่งกรูเข้ามาอย่างดุร้าย ไล่ล่าทุกคนที่ขวางทาง ชายคนหนึ่งชื่อซังฮวา ที่กำลังรอภรรยาซึ่งกำลังตั้งท้องอยู่ในห้องน้ำก็เผชิญหน้ากับฝูงซอมบี้ที่บุกเข้ามาพอดี เขาตะโกนให้ภรรยารีบวิ่งหนีออกไปทันที ขณะนั้นผู้โดยสารที่ยังเหลือรอด รวมตัวกันอยู่ในโบกี้ พยายามดันประตูเอาไว้ เพื่อไม่ให้ซอมบี้ทะลักเข้ามา ซอกอูสังเกตเห็นว่าเหล่าซอมบี้ไม่สามารถเปิดประตูได้ด้วยตัวเอง เขาจึงแนะนำให้แค่ล็อกประตูไว้เฉยๆก็พอ นอกจากนี้เขายังเริ่มสังเกตได้อีกว่าหากซอมบี้ไม่เห็นเหยื่อ มันก็จะไม่จู่โจม เขาจึงนำหนังสือพิมพ์มาปิดกระจกบานประตูไว้ และผลลัพธ์ก็ได้ผลเกินคาด ฝูงซอมบี้เริ่มสงบนิ่งลงทันที หลังจากที่สถานการณ์เริ่มสงบลงชั่วคราว เจ้าหน้าที่รถไฟจึงแจ้งผ่านระบบเสียงว่าได้รับคำสั่งจากศูนย์ควบคุมกลางว่า ขบวนรถจะไม่หยุดจอดที่สถานีถัดไป และจะยังคงมุ่งหน้าเดินทางต่อไปโดยไม่เปลี่ยนเส้นทาง ขณะที่รถไฟแล่นผ่านสถานีต่างๆ ผู้โดยสารต่างเห็นฝูงซอมบี้กำลังไล่กัดผู้คนในชานชาลาอย่างบ้าคลั่ง ข่าวประกาศจากรัฐบาลกลางยืนยันว่าในหลายเมืองใหญ่ได้เกิดเหตุวุ่นวายขึ้นพร้อมกัน ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก ทางการจึงประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินทั่วประเทศ เพื่อแจ้งเตือนประชาชนให้เตรียมพร้อมรับมือ ผู้โดยสารที่ยังมีชีวิตรอดเริ่มมีสีหน้าตื่นตระหนก หลังจากที่รถไฟแล่นมาได้ระยะหนึ่ง เจ้าหน้าที่รถไฟก็ประกาศเพิ่มเติมว่า ขบวนรถจะหยุดจอดที่สถานีหน้า เพราะได้รับแจ้งว่าทหารสามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้แล้ว และเป็นพื้นที่ปลอดภัยในขณะนี้ เมื่อรถไฟถึงสถานี ผู้โดยสารทุกคนค่อยๆเดินลงจากรถไฟอย่างระมัดระวัง พร้อมความหวังว่าจะได้รับการช่วยเหลือจากกองกำลังทหาร แต่เมื่อเข้าไปยังสถานี พวกเขากลับไม่พบใครแม้แต่คนเดียว ทุกพื้นที่ดูว่างเปล่าอย่างผิดปกติ ทันใดนั้น พวกเขากลับพบกับกลุ่มทหารที่กำลังเดินตรงเข้ามา แต่เมื่อลองเพ่งดูใกล้ๆ กลับพบว่าทหารทั้งหมดได้กลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว เหตุการณ์พลิกผันอย่างรวดเร็ว ฝูงซอมบี้พุ่งเข้าหากลุ่มผู้โดยสารอย่างบ้าคลั่ง ทุกคนจึงพากันวิ่งหนีเอาชีวิตรอด กลับไปยังรถไฟ ซึ่งกลายเป็นที่พึ่งสุดท้ายในตอนนี้ ฝูงซอมบี้พากันวิ่งไล่ตามมาไม่หยุด ฝูงซอมบี้ทะลุกระจกลงมากลางพื้นสถานีทำให้ความโกลาหลยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น ทันทีที่ผู้โดยสารขึ้นรถไฟกลับมาได้ ขบวนรถก็เร่งออกตัวจากสถานีทันทีโดยไม่รอช้า แต่ในตอนนี้ผู้โดยสารทุกคนต่างพากันแตกตื่น หลบหนีกันไปคนละทิศคนละทางทำให้สถานการณ์ภายในรถไฟยิ่งสับสนวุ่นวาย และที่เลวร้ายที่สุดคือมีซอมบี้บางส่วนสามารถหลุดขึ้นมาบนรถไฟได้สำเร็จ ซอกอูในขณะนี้ติดอยู่กับซังฮวาซึ่งกำลังมองหาวิธีช่วยเหลือภรรยาที่ติดอยู่ในรถไฟอีกขบวนหนึ่ง ไม่นานภรรยาของซังฮวาก็โทรเข้ามา เธอบอกว่ากำลังติดอยู่ในห้องน้ำของรถไฟขบวนที่ สิบสาม พร้อมกับลูกสาวของซอกอู หลังจากรู้ตำแหน่งของทั้งสองคน พวกเขากับนักกีฬาเบสบอลหนุ่มอีกคน จึงรวมตัวกันเพื่อวางแผนบุกฝ่าฝูงซอมบี้เข้าไปช่วยเหลือ ซังฮวาเสนอให้เขาเป็นแนวหน้าในการต่อสู้ หนุ่มนักกีฬาให้อยู่กลางแถว ส่วนซอกอูจะคอยตามหลังเพื่อคอยระวัง ซอมบี้เริ่มแสดงท่าทีรุนแรงขึ้น ทันทีที่พวกมันมองเห็นกลุ่มชายทั้งสามพวกเขาจึงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากลุยเข้าประจันหน้ากับฝูงซอมบี้อย่างไม่ยั้ง ซังวาใช้กำลังทั้งหมดที่มีในการต่อสู้ เขาสามารถจัดการซอมบี้ได้ด้วยมือเปล่าอย่างน่าทึ่ง พวกเขาค่อยๆผ่านด่านซอมบี้มาทีละโบกี้ ในช่วงที่พวกเขาเริ่มเสียเปรียบอย่างชัดเจน รถไฟก็บังเอิญแล่นผ่านอุโมงค์ ความมืดที่เข้าปกคลุมทำให้ซอมบี้แสดงพฤติกรรมที่แปลกไป พวกมันหยุดนิ่งราวกับถูกปิดสวิตช์เหมือนพวกมันตาบอด และไม่สามารถรับรู้การเคลื่อนไหวได้ชั่วขณะ สามคนจึงไม่รอช้า เรียบใช้โอกาสนี้ฝ่าผ่านไปยังขบวนถัดไปทันทีก่อนที่รถไฟจะพ้นอุโมงค์ เมื่อรถไฟออกจากความมืด ซอมบี้ก็กลับมาคลั่งเช่นเดิมทำให้ซออูเกิดไอเดียขึ้นมา เขารอจังหวะที่รถไฟจะแล่นเข้าสู่อุโมงค์อีกครั้ง ก่อนจะโยนโทรศัพท์ไปในพื้นที่ว่างให้เกิดเสียง เสียงที่ดังขึ้นในความมืดทำให้ซอมบี้ซึ่งมองไม่เห็นกลับวิ่งไปตามเสียงนั้นแทน พวกเขาทั้งสามจึงค่อยๆเดินผ่านฝูงซอมบี้ไปได้อย่างปลอดภัย และในที่สุดพวกเขาก็มาถึงขบวนที่ สิบสาม ซังฮวากลับมาเจอกับภรรยาอย่างปลอดภัย และทุกคนต่างดีใจที่ได้กลับมาอยู่ด้วยกัน นักกีฬาเบสบอลหนุ่มจึงรีบส่งข้อความไปหาแฟนสาว ซึ่งอยู่ที่ขบวนที่ สิบห้า ซึ่งเป็นขบวนที่ปลอดภัยที่สุดของรถไฟ เธอแจ้งกับกลุ่มคนในขบวนนั้นว่ามีผู้รอดชีวิตกลุ่มหนึ่งกำลังจะเข้ามาขอหลบภัยด้วย และขอให้พวกเขาเปิดประตูให้ พวกเขาไม่ต้องการเปิดประตูให้ใครเข้ามาอีก เนื่องจากกลัวว่าจะมีความเสี่ยงต่อชีวิตคนในขบวน และกลัวว่าซอมบี้จะหลุดเข้ามาได้ เมื่อรถไฟแล่นเข้าสู่อุโมงค์อีกครั้ง ความมืดก็เข้าปกคลุมทั่วทั้งขบวน ซอมบี้ที่อยู่ในบริเวณนั้นก็ตาบอดชั่วขณะ ทุกคนจึงเริ่มทำตามแผนที่วางไว้ พวกเขาค่อยๆเดินออกมาจากห้องน้ำอย่างเงียบเชียบ และพยายามหาทางผ่านฝูงซอมบี้ที่ยืนขวางอยู่ข้างหน้าให้ได้ วิธีเดียวที่ดูปลอดภัยที่สุดคือการคลานลอดผ่านชั้นวางกระเป๋าอย่างช้าๆ และระมัดระวังเสียง ทุกคนจึงพยายามเก็บอาการและค่อยๆ คลานไปทีละคนอย่างใจเย็น เคราะห์ดีที่ทุกคนสามารถผ่านไปได้โดยไม่มีใครได้รับอันตราย อย่างไรก็ตาม ซอมบี้ตัวหนึ่งกลับติดคาอยู่ตรงบานประตู ขณะที่กำลังจะเข้าไป ซังวาจึงรีบวิ่งมาช่วยดันมันออกด้วยแรงทั้งหมดที่มี แต่ในขณะเดียวกัน กลุ่มผู้โดยสารที่อยู่ในขบวนข้างหน้า ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่เห็นแก่ตัว กลับไม่ยอมเปิดประตู รับผู้รอดชีวิตเข้ามาในขบวน พวกเขาล็อกประตูไว้แน่น อีกทั้งยังใช้มือปิดปากแฟนสาวของนักกีฬาเบสบอลไว้ ในจังหวะที่ความโกลาหลกำลังถึงขีดสุด ซังวาก็ถูกซอมบี้กัดเข้าเต็มๆที่มือ เขารู้ตัวดีว่าเขาไม่มีทางรอดจากการติดเชื้อครั้งนี้ เขาจึงหันไปขอร้องให้ซออูช่วยพาภรรยาของเขาหนีไปให้พ้นอันตราย ก่อนที่ประตูจะพังลง ซังวาใช้แรงเฮือกสุดท้าย พยายามผลักพวกมันไว้ เพื่อถ่วงเวลาให้ทุกคนหนีได้สำเร็จ ภรรยาของเขาร้องไห้ด้วยความเสียใจที่ต้องสูญเสียคนรักต่อหน้าต่อตา ด้านหนุ่มนักกีฬาเบสบอลก็ไม่ยอมแพ้ เขาพยายามใช้ไม้เบสบอลฟาดกระจกอย่างบ้าคลั่ง เพื่อให้มันแตกและเปิดทางเข้าไปยังขบวนที่เหล่าคนเห็นแก่ตัวอยู่ แต่กลุ่มนั้นก็ใช้แรงทั้งหมดที่มี ปิดกั้นไม่ให้เขาเข้ามา ทุกคนจึงรีบวิ่งกรูเข้าไปทันที ซออูที่อยู่ด้านหลัง รีบปิดประตูตามหลังอย่างรวดเร็ว ก่อนจะทนไม่ไหวต่อความเห็นแก่ตัวที่เห็นมาตลอด เขาจึงตรงเข้าไปชกชายคนหนึ่งอย่างแรงจนล้มลงกับพื้น ในตอนนี้ผู้คนที่เหลือรอดบนรถไฟเริ่มถูกแบ่งออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งคือกลุ่มคนเห็นแก่ตัว พวกเขาแสดงท่าทีหวาดกลัว และเรียกร้องให้กลุ่มผู้รอดชีวิตย้ายไปอยู่อีกฝั่งของขบวน เนื่องจากกังวลว่าบางคนอาจถูกกัดและอาจกลายเป็นซอมบี้ได้ พวกเขาไม่ต้องการเสี่ยงชีวิต เมื่อการย้ายฝั่งเสร็จสิ้น กลุ่มคนเห็นแก่ตัวก็ไม่รอช้า รีบพากันล็อกประตูไว้แน่น เพื่อไม่ให้ใครกลับเข้ามาได้อีก แต่ไม่นานพวกเขาก็ต้องเจอกับผลลัพธ์ของการกระทำตัวเอง เมื่อซอมบี้บุกทะลุประตูเข้ามาได้อย่างรวดเร็ว และเล่นงานพวกเขาจนหมดสิ้น เรียกได้ว่าเป็นผลกรรมที่สมควรแล้วสำหรับความเห็นแก่ตัวของพวกเขา ตอนนี้จึงเหลือเพียงผู้รอดชีวิตเพียงไม่กี่คนเท่านั้น ในขณะเดียวกัน พนักงานขับรถไฟแจ้งกับผู้โดยสารว่าทางข้างหน้าถูกขวางไว้ รถไฟไม่สามารถวิ่งต่อไปได้ จำเป็นต้องหาขบวนใหม่ที่ยังสามารถใช้งานได้เพื่อหลบหนี เมื่อรถไฟหยุดนิ่งที่สถานีแห่งหนึ่ง คนขับรถไฟ รีบวิ่งลงจากขบวนเพื่อไปตามหารถไฟขบวนใหม่ที่ยังสามารถขับเคลื่อนได้ โชคดีที่เขาได้พบรถไฟอีกขบวนหนึ่งซึ่งไม่มีผู้โดยสารและยังอยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน ในขณะที่ผู้รอดชีวิตเตรียมย้ายไปขึ้นขบวนใหม่ที่คนขับเตรียมไว้ กลับมีคนเห็นแก่ตัวสองคนที่รอดมาได้จากห้องน้ำ พวกเขาแอบซ่อนตัวอยู่เงียบๆ เมื่อสถานการณ์ดูเหมือนจะปลอดภัย ทั้งสองก็ตกลงกันว่าจะวิ่งหนีไปพร้อมกัน แต่เมื่อเปิดประตูออกมา ชายคนหนึ่งกลับผลักอีกคนออกไปให้ซอมบี้กัด จากนั้นเขาก็รีบวิ่งหนีไปคนเดียวอย่างเลือดเย็นและเห็นแก่ตัวแบบสุดๆ ระหว่างทางเขากลับมาเจอกับหนุ่มนักกีฬากับแฟนสาว แทนที่จะช่วยกันหนี เขากลับจับแฟนสาวของนักกีฬาโยนให้ฝูงซอมบี้ทันที เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจให้ตัวเองหนีรอดไปได้ แฟนสาวจวนจะกลายเป็นซอมบี้ ขณะที่แฟนหนุ่มไม่อาจทิ้งเธอไว้ลำพังได้ เขาจึงตัดสินใจอยู่กับเธอจนวินาทีสุดท้าย ชายคนเห็นแก่ตัวยังคงหนีต่อไป จนสะดุดล้มลงระหว่างทาง พนักงานขับรถไฟเห็นเข้าก็รีบวิ่งไปช่วยดึงเขาขึ้นมา แต่เขากลับตอบแทนด้วยการผลักพนักงานขับรถ ลงไปให้ซอมบี้เล่นงานอย่างเลือดเย็น แล้วรีบปีนขึ้นรถไฟที่ยังใช้งานได้เพื่อขับหนีต่อไปคนเดียว ขณะที่รถไฟขบวนนั้นกำลังค่อยๆ เคลื่อนตัวออกไป กลุ่มของซออูกำลังวิ่งตามมาอย่างสุดแรงเกิด พวกเขาพยายามปีนขึ้นไปให้ทัน แต่ในขณะนั้นต้องเผชิญหน้ากับฝูงซอมบี้ที่พุ่งตามมา พวกเขาจึงต้องต่อสู้สุดชีวิตก่อนจะสามารถปีนขึ้นรถไฟได้สำเร็จ เมื่อเข้ามาในขบวนได้แล้วก็พบว่าชายเห็นแก่ตัวคนนั้นถูกกัดและใกล้จะกลายเป็นซอมบี้เต็มตัว ซออูจึงพยายามต่อสู้กับเขา สุดท้ายเขาสามารถจับตัวชายคนนั้นโยนออกไปจากรถไฟได้ แต่ก็พบว่าตัวเองถูกกัดเข้าแล้วเช่นกัน เขาจึงรู้ว่าตนเองไม่มีทางรอด ซออูจึงฝากลูกสาวไว้กับภรรยาของซังวา พร้อมขอร้องให้ช่วยดูแลเธอแทนเขา เด็กหญิงร้องไห้อย่างหนักด้วยความเจ็บปวดและสูญเสีย ก่อนจะค่อยๆเดินไปยังท้ายขบวน และกระโดดลงจากรถไฟด้วยตัวเอง เพื่อไม่ให้เป็นอันตรายกับใครอีก ในที่สุดรถไฟก็เดินทางมาถึงสถานีปลายทางที่ปลอดภัย ทั้งสองคนที่รอดชีวิตเดินมาตามรางรถไฟ พวกทหารที่เฝ้าอยู่ตามแนวป้องกัน เห็นพวกเธอเดินมา และได้รับคำสั่งให้สังหารทันที หากไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นคนหรือซอมบี้ แต่เด็กสาวค่อยๆเริ่มร้องเพลงที่เธอชอบออกมาทำให้ทหารมั่นใจว่าพวกเธอยังเป็นมนุษย์อยู่ จึงรีบเข้าไปช่วยเหลือทันที สุดท้ายผู้รอดชีวิตจากบนรถไฟก็มีเพียงเธอสองคนเท่านั้น